วิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้ครับวันอังคารที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดนะครับสำหรับที่เด็ดวันนี้เนี่ยผมเลือกมาอยู่ที่ หก คู่ครับคู่แรกลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะคู่ที่สองลาลิก้าสเปนนะครับมายอร์กาอาลาเบสเรอัลเบติสเอลเช่นะครับบียารีลบาเลนเซียแล้วก็มีอีกสองคู่นะครับในรายการของฟุตบอลถ้วยเยอรมันกับฟุตบอลถ้วยอิตาลีเป็นยักษ์ใหญ่อย่างอินเตอร์มิลานนะครับเจอกับเอซีมิลานแล้วก็ในส่วนของฮัมบูร์กเนี่ยเจอกับไฟบวกนะครับโอเคสำหรับคู่ลิเวอร์พูลกับแมนยูเนี่ยผมขอยกไปคู่สุดท้ายนะครับก็อยากจะเก็บคู่ดูเดือดนะฮะไว้ทีหลังนะครับผมโอเคมาที่คู่แรกก่อนนะครับผมมายอร์กาเจอกับอาราเบสในลาลิก้าของสเปนนะครับราคาเปิดมาที่มายอร์กาเนี่ยต่อ ศูนย์จุดห้า ซึ่งณตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด นะครับอาราเบสอันดับที่ ยี่สิบ ก็เดี๋ยวไปดูสถิติกันหน่อยนะครับสำหรับสถิติในการเจอกันในช่วงของใกล้ปัจจุบันมากที่สุดนะครับล่าสุดมายอร์กาชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะฮะก่อนหน้านั้นในปี สองพันยี่สิบ ชนะไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็เป็นอาราเบสนะครับในปี สองพันสิบเก้า ชนะไป สองศูนย์ ก็เทียบทรงแล้วน่าจะเป็นมายอร์กานะครับผมที่ดีกว่านะมาดูฟอร์มในช่วงนี้หน่อยนะครับในช่วงนี้ของมายอร์กาไม่ค่อยดีนะครับก็พวกเขาแพ้มารัวๆเลยเท่าที่เห็นเนี่ยก็ประมาณ แปด นัดแล้วนะครับมีชนะอยู่หนึ่งนัดเท่านั้นเองที่ไปเจอกับแอตเลติโกมาดริดไปโดนเอลเช่นะครับ สามศูนย์ นะฮะแพ้เกตาเฟ่ หนึ่งศูนย์ นะครับแพ้เอสปันยอน หนึ่งศูนย์ แพ้เรอัลมาดริดก็แพ้มารัวๆแล้วก็ในสายของการลงทุนก็เสียเงินมารัวๆนะครับในส่วนของการเล่นในบ้านเนี่ยก็ยังพอดูได้นะครับผมถ้านับในช่วงของ หก เกมหลังสุดนะฮะก็ชนะไปสามนะครับแล้วก็แพ้ไปสามส่วนใหญ่ที่ไปแพ้เนี่ยก็ไปเจอทีมใหญ่ๆนะครับอย่างเรอัลมาดริดเรอัลโซซิดัดบาเลนเซียนะครับโอเคมาดูทางฝั่งของอาราเบสบ้างนะครับล่าสุดอาราเบสชนะราโยบาเยกาโนได้ หนึ่งศูนย์ แต่ถ้าว่าก่อนหน้านั้นก็โดนไปรัวๆเหมือนกันนะครับผมห้าเกมติดนะครับที่พวกเขาแพ้มาแพ้โอซาซูน่านะครับแพ้แอตมาดริด สี่หนึ่ง แพ้บอกโด สองหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้กานาดานะครับในบ้านแล้วก็แพ้เรอัลโซซิดัด ก็ผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในสายของการลงทุนเนี่ยเสียเงินไปสามเกมติดแล้วนะครับดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านหน่อยนะครับผมการเล่นนอกบ้านก็ยิ่งแย่ไปใหญ่ครับพวกเขาไม่ชนะนอกบ้านมาเจ็ดเกมแล้วนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยแพ้ด้วยถ้าเทียบทรงกันแล้วเนี่ยเอาจริงๆแย่ทั้งคู่นะครับทั้งสองทีมเดี๋ยวลองมาดูตารางหน่อยนะครับตอนนี้ตารางมายอร์ก้าอยู่อันดับที่สิบเจ็ดก็มียี่สิบเก้าแต้มนะครับอาราเบสอยู่ยี่สิบมียี่สิบห้าแต้มก็เป็นทีมบ๊วยเลยนะครับผม เอาจริงๆทั้งสองทีมเนี่ยสามารถกลับขึ้นมาได้อยู่นะครับทางฝั่งอาราเบสเนี่ยก็หนีตายจากการตกชั้นได้นะฮะเพราะว่ายังเหลืออีกประมาณถึง ยังเหลืออีกประมาณหกเกมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงจูงใจมีทั้งคู่ครับผมมายอร์ก้าเนี่ยถ้าแพ้ก็ไม่ดีนะครับเพราะว่ายังไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่ยังอยู่ในโซนอันตราย ส่วนทางฝั่งอาราเบสเนี่ยก็อยากได้คะแนนเหมือนกันเพื่อที่จะหลุดพ้นจากโซนอันตรายก็สำหรับคู่นี้นะครับผมฟอร์มห่วยพอกันนะครับแต่ทางฝั่งอาราเบสเนี่ยจะดูหนักกว่านิดหน่อยเพราะว่าในส่วนของการเล่นทีมเจ้าภาพเนี่ยมายอร์ก้ายังมีการชนะให้เห็นอยู่บ้างครับแล้วสองเกมล่าสุดที่เจอกันก็ชนะไปทั้งสองเกมด้วยนะฮะมายอร์ก้าด้วยราคาที่ ศูนย์จุดห้า นะครับวันนี้ยังไงผมก็ว่าทางมายอร์ก้าเนี่ยน่าสนใจกว่าอย่างแน่นอนเท่าที่ดูไว้ก็น่าจะจบ สองหนึ่ง ได้อยู่นะครับราคาสูงต่ำเนี่ยบางเว็บอาจจะเปิดมาที่ สอง องจุดสองห้า ก็เพื่อนๆอาจจะสนใจไปทางบอลสูงนะครับ แต่ส่วนตัวผมน่าจะไปมายอร์กาครับผม โอเคมาที่คู่สองนะครับเรอัลเบติสเจอกับเอลเช่ ตอนนี้ทางฝั่งเบติสอยู่อันดับห้านะครับ เอลเช่อันดับที่สิบสาม ราคาเปิดมาที่เบติสต่อที่ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่งนะครับ เอาจริงๆผมชอบไปทางเบติสนะครับ เป็นทีมที่ผมเลือกอยู่ประจำนะครับ แล้วก็ค่อนข้างทำเงินได้ดีด้วย ถ้าเกิดว่าปกติแล้วทีมไหนที่ต่อมา ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง นะครับ ผมค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็เพื่อความชัวร์เดี๋ยวไปดูสถิติกันหน่อยสำหรับคู่นี้ที่เจอกันนะครับ ล่าสุดเบติสบุกไปชนะได้ สามศูนย์ นะครับ เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง เบติสชนะ สามหนึ่ง นะครับ เอลเช่ชนะ สองหนึ่ง ในกระชับมิตรนะครับ เสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับ แล้วก็เบติสแพ้ให้กับเอลเช่ หนึ่งสอง ดูเหมือนว่าในช่วงหลังนี้จะเป็นทางฝั่งเบติสนะครับที่ค่อนข้างดูดีกว่า ก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มานะครับที่ใกล้ปัจจุบันมากที่สุดเนี่ยเบติสชนะไปสองนะครับแล้วก็เสมอไปหนึ่ง ก็สำหรับ Head to Head เนี่ยเบติสดีกว่านะครับ มาดูฟอร์มส่วนตัวกันหน่อยดีกว่า ล่าสุดนะฮะเบติสไปเสมอกับเรอัลโซซิดาดครับชนะคาดิสนะฮะชนะโอซาซุน่าครับเสมอเซลตาบีโก้แล้วก็ชนะไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต แต่ถ้าว่าพวกเขาตกรอบไปนะครับในยูโรปาลีกนะแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเกมที่แล้วก็สามารถเอาชนะบาร์เซโลนาไปได้ด้วยนะครับแล้วก็เข้ารอบต่อไป ก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะครับเบติสเนี่ยเล่นฝั่งทีมเยือนนะครับแล้วก็ชนะทีมที่สามารถเอาชนะบาร์เซโลนาไปได้ก่อนหน้านั้นก็มีชนะบิลเบาอีกนะครับแพ้แอตมาดริดเดี๋ยวดูฟอร์มในการเล่นในบ้านหน่อยครับผมการเล่นในบ้านของเบติสก็ค่อนข้างดีนะครับสองนัดที่ผ่านมาชนะรวดนะฮะแล้วก็ในสายของการลงทุนเนี่ยทำเงินไปได้ทั้งสองเกมนะครับเอาจริงๆก็ทรงดีอยู่นะเกมในลีกนะครับมาดูทางฝั่งของเอลเช่กันหน่อยเอลเช่ล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะมายอร์กาไป สามศูนย์ แพ้ให้กับเรอัลโซซิดาดนะครับแพ้ให้กับแอตเลติกบิลเบาแพ้บาเลนเซียนะครับชนะกรานาดาแพ้บาร์เซโลนานะครับแพ้เลบันเต้ในช่วงหลังนี้ก็แพ้มากกว่าชนะนะครับซึ่งลองสังเกตดูว่าเจอทีมใหญ่ๆหน่อยเนี่ยพวกเขาเนี่ยสู้ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ที่ชนะก็จะเป็นทีมกลางๆนะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นนอกบ้านก็แพ้ค่อนข้างบ่อยนะครับในช่วงห้านัดหลังสุดแพ้ไปสามนะครับชนะหนึ่งแล้วก็เสมอไปหนึ่งมาดูตารางกันหน่อยนะครับสำหรับคะแนนเนี่ยทั้งสองทีม ไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่นะครับในการตกชั้นนะเพราะว่าเอลเช่ก็อยู่อันดับที่สิบสามนะครับมีสามสิบห้าแต้มถ้าไม่โชคร้ายจริงๆเนี่ยยังไงก็ไม่น่าตกชั้นนะครับส่วนทางฝั่งเบติสนะครับก็ยังมีโอกาสลุ้นนะฮะในการขึ้นไปเป็น top four แต่ถ้าว่าในส่วนของ top four เนี่ยก็ค่อนข้างแข็งเหมือนกันนะครับผมก็ส่วนตัวผมคิดว่าเบติสวันนี้ก็น่าจะต้องการคะแนนอยู่แหละครับเพราะว่าสามคะแนนเนี่ยยังสำคัญอยู่ก็บทสรุปนะครับคู่นี้ของเรอัลเบติสกับเอลเช่ก็ยังคงมองนะครับว่าเรอัลเบติสเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างมีทีเด็ดอยู่พอสมควร และด้วยความที่ต้องลุ้นในส่วนของ top four เนี่ยก็สามแต้มค่อนข้างสำคัญนะครับต่างกับทางฝั่งเอลเช่นะครับก็ตกชั้นค่อนข้างยากนะครับน่าจะได้เรื่อยๆมากกว่าฟอร์มโดยรวมก็ดีกว่าค่อนข้างเยอะด้วยนะฮะเรอัลเบติสก็จัดไปครับผมเกมนี้ผมเชียร์ไปทางฝั่งเรอัลเบติสนะครับมั่นใจว่า ต้องเอาชนะทางฝั่งเอลเช่ได้แน่นอนนะครับ อย่างน้อยน่าจะมี หนึ่ง ลูกนะครับผมแล้วก็มาลุ้นเม็ดสองกันดู แล้วมาที่คู่ที่สามนะครับบียาร์เรอัลครับเจอกับบาเลนเซีย เป็นการเจอกันระหว่างอันดับที่ เจ็ด กับอันดับที่ สิบ นะครับคู่นี้ราคาเปิดมาที่ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่งนะครับเบียริวต่ออยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติกันหน่อยครับ ในส่วนสถิติ head to head นะครับเจอกันในช่วงหลังนี้ ห้า เกมหลังสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งของบาเลนเซียนะครับที่ค่อนข้างดีกว่านะครับผมก็บาเลนเซียชนะไป สี่ ครั้งนะครับเบียริวชนะไปได้แค่ หนึ่ง แล้วก็ในส่วนของการลงทุนเนี่ยทางฝั่งบาเลนเซียนะครับทำเงินไป สี่ ครั้งนะครับยกไป หนึ่ง ส่วนเบียริวเนี่ยทำเงินไม่ได้เลย ก็ค่อนข้างข่มอยู่นะครับ head to head ของทั้งคู่นะครับผมบาเลนเซียค่อนข้างดีกว่าเยอะเลย เกมที่แล้วก็เปิดบ้านชนะไป สองศูนย์ ทีนี้มาดูฟอร์มส่วนตัวของทั้งคู่กันหน่อย ทางฝั่งบียาร์เรอัลนะครับล่าสุดเนี่ยไปเยือนเกตาเฟ่ สองหนึ่ง นะครับเสมอบาเยิร์นมิวนิก หนึ่งหนึ่ง นะครับเสมอแอตเลติกบิลเบาชนะบาเยิร์นมิวนิกได้นะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้กับเลบันเต้นะครับแพ้กาดิสด้วย ชนะยูเวนตุสนะครับที่เข้ารอบไปเนี่ยชนะเซลตาบีโก้นะครับเกมในลีกนะครับผมเน้นเกมในลีกแล้วกัน แพ้ให้กับโอซาซุน่าในส่วนของยูฟ่าเนี่ยพวกเขาได้เข้ารอบไปต่อนะครับก็ค่อนข้างเยี่ยมเลยนะครับผมที่สามารถปราบนะฮะบาเยิร์นมิวนิกไปได้ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับแต่เกมนี้เรามาดูข้อมูลในส่วนของลีกดีกว่านะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมห้าเกมหลังสุดของเบียริวห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสองแพ้ไปสองแล้วก็เสมอหนึ่งไม่ได้ถือว่าโดดเด่นหรือว่าหวือหวาสักเท่าไหร่แล้วก็การเล่นในบ้านนะครับเอาสักประมาณสิบนัดหลังสุดนะครับในช่วงสิบนัดหลังสุดเนี่ยเล่นในบ้านชนะไปหกเสมอสี่แพ้ศูนย์นะครับล่าสุดเสมอบิลเบานะครับผมชนะบาเยิร์นโอ้ขอโทษนะครับ ลืมติ๊กในส่วนของยูฟ่าออกนะครับในช่วงสิบเกมหลังสุดนะครับที่เล่นในลีก ในฝั่งของเจ้าบ้านนะครับบียาร์เรอัลชนะไปหกเสมอสามแพ้หนึ่งเล่นในถิ่นตัวเองนะครับในลาลิก้าเนี่ยไม่ค่อยแพ้ใครด้วยนะฮะแพ้ไปแค่หนึ่งครั้งนะครับจากสิบนัดถือว่าผลงานน่าสนใจครับแต่ราคาวันนี้มันต่อมาที่ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง นะครับก็มีโอกาสที่จะพลาดเสมอได้เหมือนกันเพราะว่า พวกเขาเสมอไปสามครั้งเลยนะครับในช่วงหลังเดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของบาเลนเซียหน่อยนะฮะบาเลนเซียนะครับเดี๋ยวดูในช่วงสิบนัดหลังสุดของบาเลนเซียนะครับล่าสุดเนี่ยไปแพ้กับโอซาซูน่านะครับเสมอราโยบาเยกาโนเสมอคาดิสนะครับ ชนะเอลเซ่เสมอเกตาเฟ่นะครับถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยชนะไปสี่เสมอสามแพ้สาม ก็ถือว่ากลางๆนะครับผมคือมีโอกาสออกได้ทั้งสามหน้าเลยแล้วก็ส่วนในการเล่นนอกบ้านเนี่ยสิบนัดในลีกนะฮะสิบนัดในลีกพวกเขาก็ชนะไปสี่เสมอสามแพ้สามเช่นกันและช่วงหลังนี้ก็เสมอบ่อยด้วยนะสลับกับชนะนะครับผมก็มีฟอร์มในการเล่นนอกบ้านที่ดีนะครับไม่ถือว่าแย่เลยเอาตรงคู่นี้ผมมองค่อนข้างสูสีเลยนะครับมีโอกาสที่จะออกได้ทั้งเบียริวเนี่ยจะชนะนะฮะแล้วก็บาเลนเซียยันเสมอถ้าวัดกันตรงๆเนี่ยผมชอบไปทางฝั่งเบียริวนะครับเพราะว่าหลังจากได้ดูฟอร์มนะฮะในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วเนี่ยพวกเขาสามารถทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ด้วยสถิติในการเล่นในลีกเนี่ยฮะการเล่นในฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยพวกเขาแพ้ไปแค่หนึ่งครั้งนะครับจากสิบนัดถือว่าเป็นสถิติในการเล่นในบ้านที่ค่อนข้างเยี่ยมนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้พวกเขาไม่น่าจะแพ้แล้วนะครับอย่างหนึ่งอยู่ที่ว่าทางฝั่งบาเลนเซียเนี่ยจะยันเสมอได้หรือเปล่า เดี๋ยวขอย้อนกลับไปดูในส่วนของตารางหน่อยนะครับ ในส่วนของตารางตอนนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเสี่ยงทั้งคู่นะฮะที่จะตกชั้นนะ และโอกาสลุ้นของบียารีลนะครับที่จะอยู่ในตำแหน่งที่ ห้า หรือว่า top four เนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกัน ก็อาจจะเป็นในส่วนของลุ้นที่ หก ได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาก็ต้องเก็บชัยชนะไปให้ได้ครับผม ถ้าพูดถึงแรงจูงใจนะครับ วันนี้ผมว่าทางฝั่งบียารีลน่าสนใจกว่าครับ สรุปเลยนะครับเกมนี้ผมขอเชียร์ไปทางฝั่งบียารีลอ้าวครับคาดว่าอย่างน้อยพวกเขาน่าจะเฉือนทางฝั่งบาเลเซียไปได้ประมาณ หนึ่งศูนย์ คาดว่าอย่างน้อยเนี่ยฮะกินครึ่งก็ยังดีนะครับ ก็จัดไปครับผมเชียร์เจ้าบ้านครับ โอเค มาต่อที่คู่ที่สี่นะครับศึกดามี่นะฮะแห่งเมืองมิลาน ในรายการของโคปาอิตาเลียคัพนะครับผมอินเตอร์มิลานเจอกับ เอ ซี มิลาน ในวันนี้เนี่ยทางฝั่งอินเตอร์มิลานเปิดมาที่ต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับก็ส่วนตัวเนี่ยเอาจริงผมชอบไปทางฝั่ง เอ ซี มิลานนะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยอินเตอร์ค่อนข้างดู drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับผมเพิ่งจะมาดีในช่วงหลังนี้นะฮะเกมที่แล้วก็เพิ่งไปถล่มนะครับสเปเซียมาได้ สามหนึ่ง ก็น่าสนใจขึ้นมาเหมือนกันนะครับก่อนหน้านั้นก็ไปชนะเวโรนามา สองศูนย์ นะฮะชนะยูเวนตุส หนึ่งศูนย์ ด้วยชนะมา สาม เกมติดแล้ว ที่ผมบอกว่า drop ลงเนี่ยก็เป็นเพราะว่าพวกเขาไปจบด้วยการเสมอนะครับแล้วก็ทำให้ในส่วนของแฮนดิแคปเนี่ยเสียเงินไปนะครับผมลองสังเกตดูนะครับพวกเขาแพ้มาในส่วนของการลงทุนนะครับเพิ่งจะมาดีในช่วงหลังนี้เท่านั้นเองขยับมาดูในส่วนของ เอ ซี มิลานหน่อยครับทางฝั่ง เอ ซี มิลานล่าสุดไปชนะเจนัวมา สองศูนย์ นะครับเสมอโตริโน่เสมอโบโลญญาครับชนะกายาลี่ หนึ่งศูนย์ ชนะเอมโบลี หนึ่งศูนย์ ชนะนาโปลี หนึ่งศูนย์ เสมออินเตอร์มิลานในเกมที่แล้วครับสำหรับฟอร์มผมมองว่าค่อนข้างสูสีนะครับทางฝั่ง เอ ซี มิลานในช่วงหลังนี้ก็เสมอบ่อยเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของการลงทุนเนี่ยทำเงินไม่ค่อยได้ด้วยนะครับช่วงหลังนี้ก็ถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์มเนี่ยผมว่าสูสีนะครับในช่วงนี้มีโอกาสที่จะเสมอในเวลาได้อยู่นะครับวันนี้ก็เอาจริงๆเนี่ยมันเป็นการตัดสินนะครับว่าใครจะได้ไปต่อในรอบชิงชนะเลิศส่วนตัวมองว่าน่าจะใส่กันอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับทีนี้ลองมาดู head to head ครับผมในช่วง สิบ นัดหลังสุดนะครับอินเตอร์มิลานเนี่ยชนะไป หก เสมอ สอง แพ้ สอง ถ้าโดยรวมเนี่ยอินเตอร์มิลานเป็นฝั่งดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าว่าในช่วงหลังนี้เนี่ยมันไม่เสมอไปนะครับ เอ ซี มิลานเนี่ยเอาชนะได้ครับผมแล้วก็เสมอกันไปถึง สอง ครั้งนะฮะสำหรับเกมนี้ก็เท่าที่ดูฟอร์มแล้วก็อะไรต่างๆแล้วนะครับผมว่าจบเสมอได้อยู่ครับด้วยราคาที่อินเตอร์เปิดมาที่ ศูนย์จุดห้า นะครับวันนี้ผมสนใจไปทางฝั่งปีศาจแดงดำนะครับ เอ ซี มิลานคาดว่าวันนี้ในเวลาน่าจะจบเสมอได้อยู่นะครับเผลอๆเนี่ยช่วงต่อเวลาอาจจะชนะได้ด้วยครับเกมที่ไปเยือนครั้งก่อนก็สามารถเอาชนะได้ก็จัดไปครับผมเกมนี้เชียร์ เอ ซี มิลานแล้วมาต่อคู่ที่ห้านะครับฮัมบูร์กเจอกับไฟบวกคู่นี้เปิดมาที่ไฟบวกต่อที่ปอปอนะครับเอาจริงส่วนตัวผมชอบไปทางไฟบวกนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยพวกเขาก็เป็นทีมนะฮะในลีกสูงสุดส่วนฮัมบูร์กนะฮะอยู่ดิวิชั่นสองเนี่ยก็อาจจะมีภาษีเนี่ยที่ด้อยกว่าเล็กน้อยคาดว่าการห่างชั้นของระดับดิวิชั่นเนี่ยก็น่าจะมีผลนะครับซึ่งเป็นเกมในรอบรองชนะเลิศนะครับผมคาดว่าทางฝั่งไฟบวกไม่น่าจะปล่อยให้เกมนี้ผ่านไปได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวลองแวะไปดูสถิติกันนิดหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้ในการเจอกันนะครับในช่วงสิบเกมหลังสุดนะครับเดี๋ยวผมลดมาเหลือสักห้าแล้วกันเพราะว่าล่าสุดมันปี สองพันสิบแปด แล้วนะฮะมันค่อนข้างห่างไปหน่อยคือเป็นทางฝั่งฮัมบูร์กเนี่ยชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง เสมอ ศูนย์ศูนย์ เสมอ สองสอง ไฟบวกชนะ หนึ่งศูนย์ ก็ตอนนั้นพวกเขาอยู่ในดิวิชั่นเดียวกันนะครับแต่ฮัมบูร์กเนี่ยตอนนี้พวกเขาตกลงไป ก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมยังมองว่าทางฝั่งไฟบวกค่อนข้างดีกว่าอยู่นะครับในส่วนของ Head to Head เนี่ยมันปี สองพันสิบแปด แล้วเนี่ยผมอาจจะไม่เอามาเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจสักเท่าไหร่ ก็น่าจะดูเป็นสถิติไว้เฉยๆนะครับโอเคเรามาดูฟอร์มส่วนตัวกันหน่อยดีกว่า ในดิวิชั่นสองนะครับฮัมบูร์กเนี่ยพวกเขาผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับในช่วงหลังนี้เนี่ยพวกเขาแพ้มากกว่าชนะด้วยซ้ำที่ชนะเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นเกมในบ้านนะครับก็ยังดีตรงที่ว่าเกมในบ้านยังพอดูได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยพลาดเลยนะครับโดนคาบ้านค่อนข้างบ่อยเหมือนกันส่วนทางฝั่งของไฟบวกเองนะครับล่าสุดไปถล่มโบคุมมา สามศูนย์ ชนะแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ สองหนึ่ง นะฮะทีมที่ชนะบาร์เซโลนานะครับแพ้บาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงไปครับผมเสมอกอยเทอร์เฟิร์ส แล้วก็ชนะวอล์ฟบวกนะครับเอาจริงๆราคาอาจจะดูแปลกๆไปหน่อยนะครับเปิดมาที่ต่อปปนะฮะแต่ยังไงถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็น่าสนใจไปทางฝั่งไฟบวกอยู่ดีเกมนี้ผมว่าพวกเขาไม่น่าพลาดนะครับยังไงก็ไฟบวกครับเกมนี้ก็ขอสรุปเลยนะครับขอเชียร์ไปทางฝั่งไฟบวกนะฮะอย่างน้อยคาดว่าน่าจะมีหนึ่งลูกเลยครับท้ายแย่สุดเนี่ยก็เสมอกันไปนะครับผมแล้วก็เสียครึ่งแต่เปอร์เซ็นต์ในการที่จะทำเงินได้นะฮะที่ไฟบวกจะชนะเนี่ยผมว่ามีเยอะกว่าแน่นอนก็จัดไปนะครับขอเชียร์ไฟบวกนะครับคู่นี้ โอเคแล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายนะครับลิเวอร์พูลนะฮะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับศึกแดงเดือดนะครับครั้งที่สองนะครับผมเมื่อครั้งก่อนนะครับที่เจอกันเนี่ยแมนยูโดนถล่มไป ห้าศูนย์ นะครับเพื่อนๆก็วันนี้นะครับเป็นเกมในบ้านของลิเวอร์พูลด้วยนะฮะเอาจริงๆเนี่ยราคาเปิดมาที่ต่อหนึ่งลูกนะฮะยังไงผมก็ยังชอบไปทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับด้วยความที่ว่าฟอร์มของแมนยูเนี่ยในช่วงหลังนี้นะฮะขึ้นขึ้นลงๆนะครับไม่ค่อยมีความแน่นอนสักเท่าไหร่เลยนะฮะเกมที่เจอกับนอริชนะครับเกมที่แล้วเนี่ยพวกเขาก็เกือบจบที่เสมอแล้วนะครับถ้าไม่ใช่ว่าเป็นในส่วนของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยโชว์ฟอร์มอย่างสุดโหดนะครับก็อาจจะไม่ชนะก็ได้ก็ถ้าเอาตรงๆเทียบทรงเทียบฟอร์มอะไรต่างๆในช่วงนี้ยังไงก็เป็นทางลิเวอร์พูลนะครับที่ค่อนข้างดีกว่าอยู่แล้วซึ่งพวกเขานะครับก็ต้องการคะแนนเป็นอย่างมากด้วยนะครับที่จะลุ้นถึงสี่แชมป์แล้วล่าสุดเนี่ยก็ไปเอาชนะในส่วนของแมนซิตี้มาได้ด้วยนะครับจังหวะนี้ถ้าไม่ไปลิเวอร์พูลก็ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วครับผมถ้าแย่ที่สุดเนี่ยผมให้ลิเวอร์พูลชนะหนึ่งลูกนะฮะแล้วก็เจ้ากันไป แต่โอกาสนะครับในการที่พวกเขาจะชนะมากกว่าหนึ่งลูกเนี่ยผมว่ามีเยอะกว่าอย่างแน่นอนเรื่องการยิงประตูก็ไม่ได้เป็นห่วงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพวกเขาเป็นทีมที่ยิงประตูเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับน่าจะประมาณเจ็ดสิบกว่าลูกนะฮะเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้านะฮะก็เดี๋ยวแวะไปดูสถิติเล็กน้อยครับผมสถิติที่เจอกันในช่วงหลังนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลนะฮะจากปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มาเนี่ยลิเวอร์พูลชนะเยอะกว่านะครับชนะไปสามครั้งแมนยูชนะหนึ่งนะฮะเสมอกันไปหนึ่งส่วนใหญ่ทางฝั่งลิเวอร์พูลทำเงินได้ด้วยนะครับฟอร์มส่วนตัวก็ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับผมอันดับตอนนี้ทางฝั่งแมนยูเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์นะครับในการลุ้น top four นะเขาว่าพวกเขาน่าจะสู้กันอย่างเต็มที่เลยครับก็สรุปเลยนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ เขาว่าอย่างน้อยน่าจะมีหนึ่งลูกอย่างแน่นอนครับแต่ก็มาลุ้นในสองกันดูซึ่งลองไปดูในส่วนของนักเตะมาด้วยนะครับก็มีบาดเจ็บพอสมควรนะครับแมนยู ราฟาเอลวาลานะฮะดิสันคาวานี่ ลุคชอนะครับ แม็กโทมิเน เฟรดนะครับ ที่ลงสนามก็ทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้าง full option เลยทีเดียว ทางฝั่งแมนยูเองโรนัลโดได้ลงอยู่นะครับ อีลังกานะฮะ ซานโช ป็อกบานะครับ มาติช ก็อาจจะต้องรอเช็คนะครับในช่วงก่อนเตะอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นใครนะฮะเพื่อความชัวร์ครับผม โอเค แล้วนี่ก็คือทีเด็ด หก คู่ประจำวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะครับ คู่แรกมายอร์กากับอาราเบสนะครับ คู่นี้ไปทางมายอร์กาได้เลยนะครับ น่าจะมี หนึ่งศูนย์ อย่างแน่นอน คู่ที่ สอง ขอไปทางเรอัลเบติสนะครับ วันนี้น่าจะมี หนึ่ง ลูกเช่นกัน คู่ที่สามนะครับไปทางฝั่งของเบียริวครับ เกมในบ้านของพวกเขาค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็แรงฮึกเหิมเนี่ยจากการที่เข้ารอบในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะน่าจะมีพอสมควรนะครับก็เกมในบ้านน่าจะชนะทางฝั่งบาเลเซียไปได้ แล้วคู่ที่สี่นะครับอินเตอร์มิลานเจอกับ เอ ซี มิลานนะครับในศึกดาร์บี้นี้นะครับเกมนี้ผมขอลองไปทางฝั่ง เอ ซี มิลานครับผมคาดว่าวันนี้พวกเขาไม่น่าแพ้นะครับในเวลา แล้วก็คู่ที่ห้านะครับฮัมบรูกเจอกับไฟบวกนะครับก็ทรงดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับไฟบวกแต่ราคาอาจจะดูแปลกๆไปหน่อย ถ้าให้แย่ที่สุดผมว่าน่าจะเสียครึ่งนะครับแต่โอกาสในการได้เงินเนี่ยน่าจะเยอะกว่า ก็จัดไปครับผมไฟบวกนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับไปทางลิเวอร์พูลแบบไม่ต้องคิดมากเลยนะครับยังไงก็ทรงดีกว่าเห็นเห็นนะครับผมโอเคเรียบร้อยกันดีนะครับเพื่อนๆเห็นตรงกันหรือว่าชอบใจอะไรยังไงนะครับสามารถนำไปประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับท่านที่ยังนึกไม่ออกนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะไปทางไหนดีแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับในช่องของดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดไว้ด้วยครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ